Alright. Seen a lot of shit. Yeah. Yeah. Seen a lot of shit. I seen a lot of shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was not a though. Walk inside my kitchen, baking soda all up on the floor. Police banging on the door.
โอเคครับกราบสวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยฮะ เม้งซังร้อยซิ่ง Channel นะฮะ วันนี้ผมก็จะมา DIY นะครับผม จะทำที่ จับโทรศัพท์ครับ กับ แป้นครอบตัวเดิมของ ยามา X-Max เนาะเดี๋ยวเราจะ ถอดตัวนี้แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์อยู่นี่ฮะ มันจะมีตัวนี้นะครับ จะมา เจาะใส่ตรงนี้ อาทิตย์ครั้งที่แล้วที่ผมซื้อ มามันจะมีขาจับอยู่ตรงนี้ที่ผมรีวิวไปแล้วนะ ใครยังไม่ได้ไปดูก็ เข้าไปดูได้ฮะว่ามันเป็นยังไง ก็ทีนี้ผมก็จะ ถอดตัวนี้ แล้วก็ ต้องเอาโลโก้ออก ตัวเจาะแล้วก็เนี่ยขันตัวนี้ยึดเข้าไปแทนว่ามันจะโอเคไหมแล้วก็ดูกัน อ่ะอุปกรณ์นี่ อันแรก ก็ ต้องถอดอันนี้ออกก่อนนะฮะ ทับก็ถอดกันเลย <coughs> ขอ แห้งๆแหบๆหน่อยนะ ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ <coughs> เจ็บคอครับผม ก็ถอดมาแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำการ ต้องต้อง ลอกโลโก้นี้ออกนะ นะครับแต่เราใช้มีดเลยนะอุปกรณ์เราก็มีแค่นี้ มีดแล้วก็แงะเลย โอเคครับ ได้แล้วโอ้โหดู เหนียวจริงๆเลยฮะ เดี๋ยว โอ้ย เนี่ยเดี๋ยว อ่าตอนนี้ก็ได้แล้ว ทีนี้เราก็ เอาเนี่ยครับมีด มาร์กไว้เลยจุดตรงกลางนะฮะ แล้วก็กะกะเอาแล้วกัน แล้วก็ ขันไปเลยฮะ ถ้าเพื่อนๆมีเอ่ออะไรที่มัน ไม่ใช่ มีดอย่างนี้ก็ทำได้นะทำไงก็ได้ มีเครื่องมีสวงสว่านจงเครื่องเจาะก็ได้หมดนะแต่ผมมาใส่อย่างนี้ดีกว่า <laughs> เพราะว่าน็อตเอ่อเนี่ยครับตัวนี้น็อตมันไม่ได้ใหญ่มาก เนี่ยนะ แล้วก็ เจาะไปเลย แล้วก็คว้านคว้านหมุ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 น หมุนหมุน เดี๋ยวมันก็จะ อืมนานกันวะเนี่ย พอทะลุแล้วก็เราก็มา ข้างหลังบ้างนะนี่ มันจะได้เร็วเนี่ยพออันนี้ก็จะเร็วขึ้น นี่ เห็นไหม นะครับ เราเป็นรูแล้ว นี่ งาน DIY เลยฮะ นี่เลย โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะลองเอา น็อต ตัวนี้นะ แย่แย่ดูกันว่าเข้าได้ไหม โอเคอีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ เอาเหยียบไป โลโก้ติดมาเลย ก็อีกนิดหน่อยฮะ โอเค อ่าโอเคครับผมได้แล้ว ต่อไปเราก็จะง่ายๆเลยก็คือ เราก็ถอดตัวนี้เลยครับ หมุน คลายตัวนี้ออกเลย คลายออกเสร็จเราก็ นี่เลยครับ ยัดเข้าไปเลย เอาไว้ขันแทนเลยทีนี้ โอเคนี่ไง ก็จะ ได้แล้วครับเพื่อนเดี๋ยว มันต้องปรับสักหน่อย อืมว่าจะจะอยากได้ขนาดไหน ประมาณไหนก็ ปรับเอาแล้วกันนี่ประมาณนี้แหละว่า ตรงๆ อันนี้เราก็เอาไว้ใช้ หมุน ขันแทนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราก็ไปลองเทสดูนะฮะว่า มันจะได้เรื่องไหม นะฮะแล้วก็ประกอบเข้ากับ ตัวนี้เหมือนเดิม นี่ ดู ดีมี สถุนรุนชาติมากเลย ครับแล้วก็ขันเก็บ โอเคแค่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย มันก็จะปรับ เอนได้อีกนิดหน่อย อ่ะแล้วก็ไปดูกันว่าการ มันจะสะเทือนไหม ตอนที่ขับไป เดี๋ยว ไปดูตอนนั้นเลยดีกว่า โอเคครับผมก็หลังจากที่ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็จะลอง อ่าขับใช้งานดูว่ามัน โอเคไหมนะฮะ ก็ ผมว่าก็โอเคกว่า ตัวเดิมนะ <laughs> ที่เป็นขาจับที่ยึดอยู่ตรงเนี้ยมันไม่โยกขนาดนั้นนะฮะ ตัวนี้มันก็ แต่นี่ผมผมผมขันเอียงไปหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยปรับใหม่แต่จริงๆก็เราขันให้ตรงได้ อันนี้ก็ ว่าก็ก็โอเคอ่ะ <coughs> โอเคฮะดูได้นะฮะผม จะเปิดอ่า จี พี เอส เปิดอะไรก็ได้นะ ก็เวลาดูทางก็ไปทาง เอ่อที่เราไม่เคยไปก็ มันอาจจะ ช่วยให้เราไม่ให้หลงทางได้หรือว่าหลงกว่าเดิมก็ไม่รู้ <laughs> ครับผมก็ประมาณนี้ฮะ ก็ อ่ายังไงดี <laughs> ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe อ่าให้ช่องผมด้วยนะฮะเม้งซังร้อยซิ่ง Channel นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อ จะไม่ได้พลาดเพื่อไม่ใช่เพื่อเลยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับผมก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะฮะ โอเคครับผมกราบสวัสดี